สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ เมื่อเล็งอัตโนมัติ Lissandra จะไล่ โอ้ดีเนาะเดี๋ยวนี้แบบตั้งแต่อัปเดตมาคือมีฟีเจอร์แนะนำอะไรแบบนี้ด้วย ก็ดีเหมือนกันแบบแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครอะไรแบบนี้ปะอันนี้ก็เป็นตาแรกเลยนะที่ฉันลองเล่น Lissandra นะ เพราะว่ากว่าจะได้นะพวกเธอ 3-4 ตามั้งกว่าจะได้อะ Lissandra ฉันแบบอ่ะกดขอกลางได้ป่าได้ AD ได้ support คือแบบ โอ้โหจะเทยฉันว่าจะเทยจองคิว Lissandra สนั่นมากนะคะตอนนี้ แล้วก็น่ารำคาญจริงอีหินเนี่ยเวล3เจอแน่ เตรียมตัวล็อกขาค่ะ แล้วก็ปาเก็ตน้ำแข็งไป นี่ได้ ดีนะที่ฉันได้ first blood ก่อน มันน่ามั่นใจไว้กำลังไปช่วยค่ะ อดใจไว้นะคะอามูโม เริ่มเหรอ เดี๋ยวไปช่วยเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันไม่ได้ assist นะ ออร่า passive นี้ก็ขึ้นเหรอ ระเบิดน้ำแข็งอะ หุ่นระเบิดน้ำแข็งโอ้ถ้ามันอยู่รอบตัว Lissandra ก็น่าจะได้ละมั้ง เอาสิโห แอบแรงอยู่นะอีมอไฟนะ แอบแรงอยู่นะคะ นี่เจอคืน ฉันเวล5แล้ว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอแช่แข็งกี แช่แข็งกีค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อเล็งอัตโนมัติ Lissandra จะไล่ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วเมื่อเล็งอัตโนมัติอะไรอ่ะ อ๋อ มันหมายถึงกด auto ถ้าสมมติว่าเรากด auto อ่ะ มันจะเลือกแช่ตัวเองก่อนเป็นหลัก อ๋อ แสดงว่าก็ต้องเล็งหัวดิ อย่างเงี้ย ต้องลากหัวอย่างเดียวดิ ถ้าจะแช่ฝั่งตรงข้าม โอ้ เข้าใจแล้ว แล้วฉันไม่พวกคุ้นชินกับการกด auto เลยนะประเด็น มาค่ะ มาช่วยแล้ว นางลีซินไม่รอดหรอก เจอแช่แบบเชนซีซีช่ำ เอาอะไรมารอด โดนเอามูมูล็อกต่อ แล้วก็โดนฉันล็อกต่อ มาเด้ มาเด้อ๊อฟชนเลยเหรอ แล้วแกจะแรงเพื่ออะไร ล็อกขาช่ำ นี่ค่ะ ว้าว จุยซี่ ศึกแย่งชิงกล่องเฮสเทคนะ คือแบบ ฉันจะเอาค่ะ ฉันจะเอาให้ได้ มาเด้ อ้ายชนอีดอก เอาสิ แช่แข็งคืน แช่แข็งคืนค่ะ เตรียมตัวหนี อึ๊บ หนีทันจ้า ว้ายอะไรอ่ะ ลูกกิ้งอะไรอ่ะ มาเล่นเบเบแล้วแถวนี้ กำลังไปค่ะทุกคน กดรอแป๊บหนึ่ง แต่ฉันไม่มี ulti นะ แต่คิดว่าแบบอาจจะช่วยอะไรพอได้อยู่ เตรียมตัวแช่แบบช่ำๆตามตัวรถ ได้ต่อไหมคะ ฉันว่าอาจจะไม่ได้แล้วนะ ถอยเถอะ มิฟอร์ไม่น่าทันหรอก โอชิบหาย อามูมูโดน เตรียมตัวโดนแช่ค่ะ เตรียมตัว อ๋อสวย โอ้ย ฉันเผลออีกแล้ว เผลอไปกด auto อีกแล้วเมื่อกี้อ๋อ ulti ขายโปะแล้วนะคะ1แล้วไม่ตายอีกดอกลีลามันช่วยทันอ้อ ขายโปะอีกแล้วค่ะ ห้าม ulti พลาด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  ล็อกใส่หัว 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 ครั้งนี้แหละจะไม่พลาด จะไม่ยอมพลาดค่ะ จะไม่โปะรอบ2รอบ3อุ้ยถ้าทันโดนก็ไปต่อได้เลยนะ เพราะว่าฉันมีอันติแล้วด้วย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ล็อกมันรอ โอ้โห ล็อกมันต่อค่ะ นี่ลีซิน โอ้ยลีซินแปะฉันโดยดอก ดีนะมันตายก่อน อ้าว อีมอไฟมันแค้นแหละดูทรงเนาะ ดูแค้นนะ นี่ เรียบร้อย เจอปากเกล็ดน้ำแข็งแบบเชฟๆปะ เดี๋ยวฉันรอเข้าตาม นี่ค่ะ แล้วก็เตรียมเข็ด เตรียมเข็ด แล้วก็ปาปาบ จบ เอ้า มาไฟหล่อเดี๋ยวเจอล็อกขาแบบชาม แล้วก็ปาบชาม เลิศ อุ้ยแต่เอาดีๆ ตอนนี้ซีซีหนามากนะอามูโม เมาไค Lissandra คือแบบไรก่อน ล็อกขาสนั่นเวอร์ อุ้ยไปเลยเหรอ อุ้ยแต่ว่าล็อกสวยอยู่นะ ฉันเก็บอีนิลาก่อน จะไปไหนคะ จะไปไหนคะนี่ ได้อยู่ และอีลีเซน อย่าหนี นี่ค่ะ แชร์มัน เลิศฉ่ำมาก อุ้ยแต่แบบน่าจะจบได้เลยนะ ฉันว่า เก็บมันก่อน ตอนเนี้ยทีมเราซีซีสนั่นด้วยแหละ ฉันว่ามันก็เลยแบบ feel ฝั่งนั้นนะแทบจะแบบทีมไฟไม่ได้เล่นน่ะ เมาใครเปิดอามูมูเปิด ฉันเปิดอะไรได้ก่อน ต่อจากนั้นคือเชซีซีสนั่น ตานี้ก็คือเจอตัวแม่ปะทะตัวแม่ แต่ตัวแม่มีเพียงได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบเจอ Lissandra เกลื่อนนิดนึงนะ ตัวกำลังมาใหม่ นั่นแหละจะเธอแย่งเล่น เข้าได้เลยค่ะ มารอซ้อนหลังอยู่เนาะ เตรียมตัว ulti ต่ออีกไน skill หนึ่ง มันต้องได้สิ โอ้โห มันจะอึดอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ ฉันว่าไม่น่าได้ละ กูใส่ทุกอย่างอยู่นะฉันน่ะ โดนเวทสนั่นแล้วนะประเด็น กำลังไป นี่ต้องได้แหละสักตัวหนึ่ง โอเคสวย เดี๋ยวฉันเก็บ ulti ไว้รอเล่นก๊อก2ดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้ อามูมูตามถึงไหมนะ ถ้าตามถึงเดี๋ยวฉันขึ้นไปซ้อนได้นะ ตามล้างแค้นสนั่น ตามล้างแค้นสนั่น รอด shutdown ปะ โอ้ my god ช่วยทันไหมวะ ไม่ทันน่ะนะฉันน่าจะต้องถอยก่อนแหละ นางจินรออยู่ มาค่ะ ต่อได้นะ ฉันมาช่วยแล้ว ต่อได้ค่ะ เตรียมตัวเริ่มแช่ อุ๊ย มันก็มาซ้อนว่ะ เอาให้อยู่นะ เซต ฉันจะช่วยเธอได้แค่นี้แหละ ulti ฉันไม่มี โอ้ my god ถอยมา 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 ฉันจะล็อกขาช่วยเธอได้อยู่ปาไอเชฟแบบสโลว์ยึดเลิศ เดินถอย เดินถอย แล้วไปทำไมเมื่อกี้ คือแบบถ้าเดินถอยมาก็ แล้วฉันโดนแช่หนีไม่ได้อีก โอ้ my god วายเข้าป่าเดี๋ยวแป๊บนึง ฉันเข้าเฮสเกตก่อน น่าจะทัน ป๊า ไปแล้วจ้า ซิงซิงยั่วๆเตรียมตัวโดนล็อกขา มันก็เลิศนะฉันว่านางวายมันรอเข้าเฮดเกตอยู่แน่ๆเหมือนกันเละเลยแต่ว่าฉันมาเธอให้เลยก่อนคือไม่น่าจะแตกแล้วแหละเพราะว่า Lissandra นางมากันแล้ว แต่อีกนิดเดียวปะวายอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะ ทุ่มทุนสร้างมากค่ะหญิงหญิงฉันรอเข้ากก2ดีกว่ารอเก็บละกัน มาเริ่มจากอีมอไฟ โอ้ my god ก่อนตีใส่ตัวเอง จังหวะเลิศมากก็เตรียมคิดไปเลยสิคะสิสวย โอเค double kill ละมีใครจะมาอีกไหม มีใครจะมาอีกไหมอ้าวนางจินได้นะคะโดนล็อกแล้วก็ปาดไปเลยค่ะ triple kill โอ๊ยอีดอกโดนแฟนช่วยด้วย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 อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยมันเอาสุดเนาะฉันว่ามันลงมาแยกแน่ น่าจะลงมาแยกแน่เลยอะ มาแล้ว เอาอีแช่จระเข้ก่อนเลยนี่แหละไม่ต้องเล่นค่ะ ignite แล้ว ignite นี่นะ โอ้ยอีไดโนเสาร์นี่มันปวดเนาะอีดอกเอาเดี๋ยว ฉันลืมไปเลยว่ามันจะต้องลงจากไดโนเสาร์นี่หว่าคิด แค้นความแค้นคือมาตั้งแต่ปางก่อนนะก็เจอแช่ต่อจ้านี่ เอานางวายมาจากไหนนางวายมาจากไหนอ๋อ เดี๋ยวเตรียมไปต่อเดี๋ยวฉันมี skill 3แล้วไปต่อได้เลยจ้า อ่ะเริ่มแช่ต่อจ้าโอ๊ยฆ่ามันก่อนที่ฉันจะตายเด้อ นี่ปาไปเลยจ้า สวยๆเลิศๆถ้าฉันว่าอ้าวยอมแพ้แล้วโอเค ในทีมมิ Lissandra มีอามูมูเนี่ยคือป่วนหนักเหมือนกันนะ ซีซีระเบิดมากเอาดีๆเชนสนั่น มีใครทัน Lissandra ก่อน rework ป้าใน PC อะที่เหมือน passive นางจะให้ใช้ skill ฟรี1ครั้งป้าถ้าฉันจำไม่ผิดอะ คือแบบตอนนั้นคือ Lissandra passive คือขายขำมากนะแต่พอปรับมันเลิศสุด บุกต่อเลยค่ะนางจินมันอยู่ในพุ่มนี่แหละฉันว่าเตรียมตัวเคล็ด เตรียมตัวเคล็ดเตรียมตัวเคล็ดโอ้ยมันไม่ถึงเอาอี support มันแทนก็ได้นี่อย่างน้อยก็ถือว่าการ gank complete นะคะ โอ้ยดาเลียสโดนแล้วเดี๋ยวฉันกำลังมาฉันมาทางนี้มาทางนี้ โดนลงมาโดนแช่จบ แล้วอยู่ไหนอีกไหนเลยค่ะสับค่ะแล้วก็ slow ค่ะขิดอ้าว โดน shutdown จนได้นางโม่ บนดูท่าจะไม่ไหวนะฉันต้องไป gank บ่อยๆละอุ๊ยแล้วโดนระเบิดนางโม่อีกอีดอก ไว้จีนกลาง ulti แบบนี้ก็เตรียมตัวขิดไปเลยจ้า เสียแฟตฟรีไปแล้วนะคะ1กลบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวฉันกลับไปซื้อของก่อนทีโม่มันบูลลี่ป่าฉันว่าเดี๋ยวฉันต้องไปแก้แค้นให้ ก็เตรียมตัวสิคะ ก็เตรียมตัวโดนล็อกไปสิคะแล้วก็ขีดไปแล้วแหละไม่ให้หนีค่ะบังอาจมาบูลลี่ป่าฉันหรอสับเป็น1โยเนะมาโอ้ my god แช่ค่ะ ปลาค่ะเตรียมตัวโดนสับต่อ น่าจะโดนดาเลียสสับอยู่ไหม ได้ไหมอะโอเคน่าจะได้อยู่นะคะ อ่ะถือว่าสวยแล้วแหละเดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปกลางก่อน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะโอ้ยไม่น่าทันเลยดอกไปแล้วจ้าอย่าเก็บความแค้นมาใส่ไฟเนาะเดี๋ยวจะได้เจอดีแช่กี้ไปเลยค่ะจบ โดนล่อซื้อชำฉันรอซ้อนอยู่ด้านหลังดีกว่า เอานี่ไงมาละ มาเตรียมตัวไปเลยสิคะโอ้ my god โอ้ยกระต่ายตื่นตูมเวอร์ฉันคิดว่านางจะมาชนฉันนะเดเลยกด ulti ดักทางแต่สรุปคือ ตื่นตูมไปเองค่ะ แล้วคือ เลย ความสวยดันเพื่อน pentakill ฉันว่าถอยก่อนก็ได้นะนี่ไงมันมาละโอ้ my god ออฟออฟ คือแบบโอ้ยอาหมู ulti สวยอยู่ อุ้ยเราแช่ไม่โดนอ่ะ I am sorry นะคะไม่น่าจะช่วยทันละ น่าจะได้แค่นี้ แล้วนางจินนะอย่างน้อยแก้แค้นให้ได้สักตัวก็ยังดีนะปาแล้วค่ะ1แมตช์เตรียมตัวขิดค่ะ ปาอีกค่ะ2แมตช์ได้นะกูไม่เหนื่อยกูสู้ได้นะ เดี๋ยวฉันขวางให้เพื่อนนะ น่าจะได้อ๋อ my god อุ้ยแล้วอีทีโมมาอีดอก ไม่น่ารอดไหมนะแต่ฉันเก็บมอไฟได้อยู่อะตัวหนึ่ง ทีโมตาย2โอเค ถ้าเพื่อนรอดก็ถือว่าสวยแล้วนะเพราะว่าอามูมูเราได้มังกรแล้วโอเคฝั่งตรงข้ามยอมแพ้แล้วนะคะคือจะสู้กับดาเลียส pentakill มันก็กระไรกระไรอยู่นะ ดาเลียสทีมเราคือมันเกิดช่ำเกิดยั่วมากค่ะพอเล่นมาประมาณ 2-3 ตาก็รู้สึกว่า พอเริ่มแบบ เข้าใจในเรื่องของระยะอยู่นะแต่แบบมันก็ยังไม่ชินอะฉันรู้สึกว่ามันเหมือน มันสั้นกว่า PC หรือเปล่านะความรู้สึกส่วนตัวฉันนะแต่ว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมาเจอนางเวกนี่ค่อยยังชั่วอยู่นะเพราะว่าระยะ skill อะมันพอๆกันอะถ้าเจออย่างทีมโบตาที่แล้วอะระยะ skill มันไกลกว่านะคะตานี้ก็อะ อาจจะพอได้อยู่แต่ตอนนี้ก็คือเจอแล้วค่ะ Lissandra ฝั่งนั้นนะแต่ไม่ได้เอามาเล่นกลางนะเอาไปเล่น support จ้าก็อะ อาจจะเปิดมิติแบบใหม่ให้กับการเล่น ตัวของ Lissandra นะคะ โอ้โหจะเอาให้ได้ดิจะเอาให้ได้อะดิอุ้ยแฟดมาเลยแฟดหนีค่ะไม่อยากอยู่ไม่อยากสู้ เวกเสียแฟดแล้วขึ้นมาตบได้ค่ะฉันเปิดให้ก่อนเลยก็ได้เนี่ยล็อกขัดช่ำปลาช่ำแล้วก็เดินหนีที่เหลือฝากหน้าที่ด้วยนะคะอาโมโมคนดี คงได้แหละ เสร็จ ฉันว่า Lissandra นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไป gank ไวเหมือนกันนะเพราะว่า skill 3ของนางนี่แหละเอา AD ก่อนเลยค่ะขีดจบ1 combo 1ผลิตภัณฑ์ แชร์แบบทันทานโลกีเดี๋ยวไปย้ำเลนล่างก่อนอยากจะย้ำเธออีกสักครั้งมาค่ะฉันมี ulti พอดีเนี่ยมันเข้าง่ายมากเลยนะไป gank ง่ายมากเนี่ย skill 3แล้วก็แบบ combo ไปอ่ะคือมันก็การันตีจะได้ตัวหนึ่งอยู่นะถ้า combo chain CC กันได้อ่ะเลนล่างนี่คือเกิดประเด็นบ่อยมากค่ะคือฉันไม่ได้ไปโบเลยอ่ะคือมาแต่ล่างเดี๋ยวโอ้นางเวกแช่ค่ะปาค่ะ bye bye ระวังนะทุกคนเวกมันเข้าแล้วนะ ได้ไหมอะแต่ว่าฉันมี ulti อยู่นะอุ้ยเกือบตายมันรู้ตัวมันมีหวานตรงเนี้ย มันมีหวานว้าวปา skill มาพาดค่ะโอชิบหายเตรียมตัวนี้นะโอ้ my gosh คือแบบ combo มรณะ combo ในฝัน combo ความสวยสด เอาอี Lissandra มาจากไหนละเนี่ยอีดอกตายไหมเนี่ยอ๋อนางเวกมาจากไหนอะ ว่าจะแฟดหนีนะแต่หนีเสือปะจระเข้อีกแล้วนะคะโอ้ยแต่นี้ไม่ได้ปะจระเข้ ปะหมา แล้วเป็นปะหมาอวกาศด้วยนะ Space Group เอามูมูจะเข้าอ่ะมีใครเข้าตามต่อได้ไหมนะ ได้ปะนะ ดูดีอยู่นะเฮ้ยแต่เอามูมูไม่รอดพวกเธอ คือแบบฉันกำลังไปค่ะคือจะอุ๊ย double kill เลยเดี๋ยวฉันกำลังไปช่วยพวกเธอเตรียมใจไว้ อุ๊ยไม่โดน อุ๊ยแล้วแอนิเมชันการสิงตัว Viego นี่น่าลำไยมากอะคือเมื่อกี้ปาแล้วมันไม่ตกเป็นเป้าหมาย Viego มันคว้า kill เลยนะทำเล่นๆมันเกิดได้นะคะ แต่ก็แบบก็นะ ฉันยังเชื่อมั่นในพลังแห่งซีซีเราอยู่โอ๊ะ Viego นี่ อ๋อเอาตัวนี้ก็ได้นะเอาตัวหลังก็ได้ ก็เตรียมตัวแช่เหรอ จบได้ละหนึ่ง น่าจะได้อีกนะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ในป่าเหรอ ก็ป่า ไปอุ้ยแล้วปลาโดนด้วยโอ้ย skill 2แป๊กมากระยะไม่ถึงมัน อ้าวเข้ามาตายนะอ้าวแล้วเข้ามาจริงจ้ะ เข้ามาเอาอะไร เข้ามาเอาอะไรก่อน ก็เตรียมตัวคิดเลยสิจ๊ะ อุ้ยมาแล้วอุ้ยอีนี่ก็หิวอีนี่ก็หิวเกินคิดไปอีกจ้ะ2ตัว ถ้าเอามูมูเข้านี่คือฉันรอตามแล้วว้าย warp มาอะไรนี่ค่ะ warp สวนกระแสเวอร์เรียบร้อยเคส เจอ warp สวนกระแสนะคะเมื่อกี้ แต่คนไม่ต้องกลัวนี่จบ ตัวแม่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อุ้ย ulti โดน2เลยสวยอยู่นะแต่จะทันไหมอีกมันแฟดแล้วอะมันอ้าว ตัวทองแบบนี้ก็บอกราโรก็เรียบร้อย double kill แล้วอี Lissandra มาอยู่นะ แต่ทุกคนว้าวเรียบร้อยก็เอาต่อสิ แล้วฉัน ulti save ตัวเองทันเน่ They cannot fight the cold ติดป้อมเท่ากับมีชีวิตรอด จริงหรือ โดนเวทแน่วิมันจะแลกเดเวนนั่นนะ เดเวนหนีไปค่ะไม่ต้องเนาะ เราจะโดนสวนซะเอง ปุ๊บป่ามาอี skinny อยู่ และยังจะ skinny ต่อไปเตรียมตัวเคช โอเค เหลือแค่ Viego ตัวเดียว Oh my god Nemesis Duel มาแล้วมาหมาปะทะไอเคละหนึ่ง ก็เห็นว่าอยู่อ้าว บินไปแล้ว ก็ยังว่าอยู่ว่าเห็นว่าอยู่ในพุ่ม แต่ก็ไม่น่ารอดปะ ก็เตรียมตัวรอ นิ่มๆแบบนี้ อ่ะแฟดหนีนะจ๊ะ Oh my god อ่ะมาอ่ะ ulti ส่วนด้วยจ้ะ ulti ส่วนด้วย แล้วเหลือใคร อ่ะเหลือ Viego หล่อนคิดว่าหล่อนจะรอดเหรอคะ They cannot fight the cold ค่ะ จบ ฉันรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินกับระยะ skill นางเลยอะรู้สึกว่าแบบมันแคบ มันสั้นอะแต่เอาดีๆแม้ตั้งแต่เล่นมา 3-4 ตา ฉันรู้สึกว่า Lissandra เป็นตัวที่เก่งนะ ตัวของนางแบบ CC ก็แน่น เข้าก็ได้ ออกก็ได้จาก skill 3 poke ก็ได้เรื่อยๆ จาก skill 1 แล้วถ้ายิ่งออก Soul Stealer นะ ulti คือ cooldown ไวมาก ก็ไม่รู้นะว่า patch หน้าเนี่ยจะโดน nerf เรื่อง damage หรือว่าระยะการแช่หรือเปล่า แล้วพวกเธอล่ะเล่น Lissandra หรือยังคะ ถ้าเล่นแล้วรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย